การตรวจสอบรหัสวิเคราะห์ปัญหาระบบเบรก เอ บี เอส โดยใช้สายไฟบริการ ที่สวิตช์กุญแจในตำแหน่ง On ตรวจสอบดูว่าหลอดไฟเตือน เอ บี เอส ติดขึ้นเป็นเวลา สาม วินาที แล้วดับลง จากนั้นดึงสลักช็อคพินออกจากขั้วตรวจสอบ แล้วใช้เครื่องมือพิเศษต่อขั้ว ที ซี กับ อี หนึ่ง ที่ขั้วตรวจสอบ อ่านรหัสวิเคราะห์ปัญหาจากการกระพริบของหลอดไฟเตือน เอ บี เอส และที่ปรากฏอยู่นี้เป็นรหัสปกติ สำหรับกรณีที่พบรหัสบกพร่องมากกว่า หนึ่ง รหัสขึ้นไป การแสดงผลจะเริ่มจากรหัสที่มีค่าน้อยไปหารหัสที่มีค่ามากตามลำดับ หลังจากแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการลบรหัสวิเคราะห์ปัญหาโดยต่อขั้ว ที ซี กับ อี หนึ่ง ที่ขั้วตรวจสอบ และดึงช็อคพินออก จากนั้น บิดสวิตช์กุญแจไปยังตำแหน่ง On เหยียบแป้นเบรก แปด ครั้งหรือมากกว่าภายใน ห้า วินาที และตรวจสอบดูว่าหลอดไฟเตือน เอ บี เอส แสดงรหัสปกติ